วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำนี่นะคะ ไก่ผัดคะน้านะคะ เครื่องที่จะผัดนะก็มีคะน้าหั่นเรียบร้อยแล้วก็แครอทลวกนะคะแล้วก็เห็ดฟางนะคะแบบนี้ แล้วก็ส่วนซอสปรุงรสเนี่ยนะคะแหม่มก็ปรุงไว้แล้ว น้ำมันหอย2ซีอิ๊วขาว1น้ำตาลนิดหน่อยประมาณ1ประมาณ2/4ช้อนชาละกันประมาณนั้นพริกไทย1/4ช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรสนะคะครึ่งช้อนชาปรุงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เนื้อไก่หั่นเรียบร้อยพริกกระเทียมนะคะพริกประมาณ7เม็ดแล้วก็กระเทียมประมาณ9กีบนะคะ ส่วนแบบนี้นะคะใครจะใส่ข้าวโพดอ่อนก็ได้นะคะแต่แบบนี้มาเป็นเห็ดฟางกระป๋องใช่ไหมแล้วมันเหลือ ไม่อยากให้มันเสียเร็วใช่ไหมก็ เทน้ำเก่าออกไปนะคะแล้วก็ใส่น้ำใหม่ไว้ให้เต็มแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ถ้าเก็บนานคือต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ แล้วก็ เจียวไข่ไว้ แล้วเดี๋ยวไปผัดกันค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมก่อน เพราะว่าถ้าไม่หอมแล้วใส่ไก่ไปมันจะไม่อร่อย ใส่น้ำมันเพิ่มไปนิดนึง เริ่มหอมแล้วก็ใส่ไก่ลงไป ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เมื่อกี้นี้ไม่ใช่เจียวไข่นะ ทอดไข่ดาว <laughs> พูดผิด ไก่สักประมาณนี้นะพอไก่เริ่มจะสุกแล้วก็ ใส่ผักลงไป ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึง แล้วก็เปิดไฟแรงเลย ผัดสักประมาณ1 นาทีก็พอนะ พอ ผักเริ่มสลดแล้วก็ ผักเริ่มสลดแล้วก็เบาไฟนะคะ อันนี้ก็ใส่เครื่องปรุงกัน <coughs> ฉุน <coughs> แม่ครัวฉุน นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานกันค่ะ แล้วไก่ผัดคะน้า หอมมากๆเลย แม่ครัว น้ำมูกจะไหล <laughs> ฉุนนะคะ แล้วก็กับไข่ดาวนะคะ ยกไปเสิร์ฟกันค่ะ